สวัสดีครับผม ครับวันนี้มาเจออีกคลิปหนึ่งนะครับ กับบังรุจจัดให้นะครับ ซึ่งตัวนี้เรามาดูว่า Wildtrak ตรงนี้นะชุดแต่งก็เป็นยังไงบ้างครับ ซึ่งตัวนี้นะฮะก็คือน่าจะแต่งแบบไม่เยอะครับ เดิมๆนะครับ แต่ดูแล้วแบบ smart ดูแล้วสวยงามครับผมทีนี้เรามาดูรอบคันกันก่อนนะครับ ลายสติกเกอร์เราสามารถจะเลือกได้นะครับผม นะครับ สีขาวยังไงก็ดูดีครับผม ดูสวยนะครับ นี่ครับผม ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะฮะซึ่งไม่อยากจะแต่งเยอะหรือว่าจะเอาแบบชุดแต่งแบบเต็ม อะไรประมาณนี้นะฮะผมจัดได้เลยครับ ขอให้ลูกค้าได้ติดต่อโทรมาครับผม นะครับ ตัวนี้ นี่ก็จะมี กันรอยนะฮะก็จะมีพวก การสาด ซึ่งแต่งแบบคล้ายๆเดิมๆนะครับ ลูกค้าก็ชอบแบบเรียบๆง่ายๆครับผมนะแล้วก็จะมี คิ้วครับซึ่งคิ้วนี่ก็ ไม่ใหญ่มากนะครับดูแล้ว smart สวย เหมาะสมกับลูกค้าที่ดูแบบทันสมัยนะครับตัวนี้ นะครับสนใจยังไงก็ติดต่อเลยนะครับบังรุจนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ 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 หนึ่ง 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 แปดครับผมคลิปนี้ขอลาก่อนนะครับวะอะลัยกุมุสสลาม